สวัสดีค่ะ มาพบกับรายงานสาธารณภัยประจำวัน ดิฉันนางสาวกาญจนาภาอาสาสนานนท์ สำนักอนามัยสิ่งแวดล้อมผู้รายงานค่ะ ปัจจุบันสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า คลี่คลายและมีแนวโน้มในทางที่ดีขึ้น จากการดำเนินมาตรการทางสาธารณสุขอย่างเข้มข้นและต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตจากโรคดังกล่าวลดลง จนสามารถผ่อนปรนบรรดามาตรการและข้อจำกัดต่างๆ ให้ประชาชนและผู้ประกอบการสามารถดำรงชีวิตและดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมได้ใกล้เคียงกับปกติ รวมไปถึงการผ่อนคลายข้อจำกัดเรื่องการเดินทาง โดยปรับให้สอดคล้องกับนโยบายเปิดประเทศของรัฐบาล เพื่อรับผู้เดินทางจากทั่วโลก รวมทั้งเพิ่มมาตรการการเฝ้าระวังโรคต่อไปอีกช่วงระยะเวลาหนึ่ง เพื่อควบคุมการระบาดของโรคให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ อาศัยอำนาจตามความในราชอาณาจักรแห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และมาตรา สิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พอศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นายกรัฐมนตรีจึงออกข้อกำหนดและข้อปฏิบัติแก่ส่วนราชการทั้งหลาย ตามคำแนะนำของศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ดังต่อไปนี้ หนึ่ง การปรับปรุงพื้นที่จังหวัดตามพื้นที่สถานการณ์และยกเลิกการกำหนดพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยว สอง การขยายเวลาการบังคับใช้มาตรการควบคุมและป้องกันโรค สาม การผ่อนคลายข้อปฏิบัติในการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทั่วราชอาณาจักร การสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าให้เป็นการปฏิบัติด้วยความสมัครใจ โดยขอให้ประชาชนพิจารณาประโยชน์ตามข้อมูลที่ฝ่ายสาธารณสุขรายงานค่ะ สี่ การผ่อนคลายมาตรการสำหรับการเคลื่อนย้ายและการเดินทางของแรงงานต่างด้าวทั่วราชอาณาจักร ดำเนินการภายใต้กฎหมาย กฎ หรือระเบียบที่กำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการดำเนินการได้ตามปกติ ห้า แนวปฏิบัติสำหรับการถ่ายทำรายการโทรทัศน์ ภาพยนตร์และวิดีทัศน์ โดยให้ดำเนินการสอดคล้องกับแนวปฏิบัติที่สบค ได้พิจารณาเห็นชอบแล้ว หก การผ่อนคลายมาตรการควบคุมแบบบูรณาการในพื้นที่เฝ้าระวัง และ เจ็ด การเฝ้าระวังเพื่อควบคุมและป้องกันการระบาดของโรคในพื้นที่เฝ้าระวัง โดยให้ปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขที่ทางราชการกำหนดอย่างเคร่งครัด สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ